เจมส์ โฟกัส เป็นแฟนกันครบ หก ปี ดีกรีหวานไม่แผ่ว เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ร่วมปลูกต้นรักกันมานานหลายปี แต่ดีกรีความหวานยังไม่มีทีท่าว่าจะลดละลงเลย สำหรับคู่ของนางเอกสาวโฟกัส จีระกุล และเจมส์ กิจเกษม ที่ล่าสุดก็เป็นวันครบรอบรัก หก ปี ของทั้งคู่พอดิบพอดี ซึ่งแน่นอนว่างานนี้เจมส์โฟกัสก็ไม่พลาดที่จะสาดโมเมนต์หวานๆให้ได้ชมกันด้วย โดยโฟกัส จีระกุลก็ได้เผยคลิปสั้นๆ อวดความน่ารักมุ้งมิ้งของทั้งคู่ลง ไอ จี Story พร้อมกับแนบเพลงรักความหมายดีอย่าง I Love You สามพัน เพื่อฉลองรัก หก ปีของทั้งคู่ ขณะที่ทางด้านเจมส์ กิจเกษมก็ได้เผยคลิปเดินจูงมือกับสาวโฟกัสลงอินสตาแกรมพร้อมกับแนบแคปชั่นหวานซึ้งว่า หก ปีที่เราได้อยู่ด้วยกันขอบอกเธอว่าขอบคุณที่อยู่เคียงข้างกัน เธอทำให้เวลาที่มีให้กันสนุกมากๆ ในหลายๆสิ่งที่เป็นให้รักเธอซะยิ่งกว่าใครมุมนี้ให้เธอคนเดียวนะครับพร้อมกันนี้ใน ไอ จี Story ของหนุ่มเจมส์ก็ยังได้เผยคลิปสุดหวานขณะเดินเล่นริมทะเลและโชว์จุ๊บสาวโฟกัสพร้อมกับเขียนข้อความบอกว่า หก ปีแล้วครับ